ครูค่ะ
คะ
หนูเฮ็ดสอเสียค่ะ
เก่งมาก หนูจื้นทำสอเสือเป็นละ ครูยังไม่ได้สอนเลยนะเนี่ย
เอา
ลูกผอใช่ไหมคะท่าน
หาลูกผอครับ
สายเลือดเข้มข้นมากเฉลียวฉลาด
เขาเรียนเก่งเขาเรียนเก่ง
หนูเฮ็ดสอเสียแหม
เก่งมากสอเสียนี่มันมีหางทำยากครูเข้าใจเธอเก่งมากนี่
ค่ะ ค่ะ
คนอื่นเขายังทำไม่เป็นเลย
บอก
อย่างบอใบไม้หนูทำเป็นยัง
หนูเฮ็ดดูค่ะเมื่อวานนี่แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดสอเสีย
เก่งมากสอเสียเก่งมากเธอทำเก่งมากนะฮะยังนอนเนนอ่ะเป็นยังนอนเนนอ่ะ
นอนแน่นอนพาก็เฮ็ดมาและค่ะแต่ว่ามื้อนี้สอเสียแหม
สอเสียดีดีวัดพรุ่งนี้ต้องทำสอฐานนะ
โอ้ย
สอฐานต้องทำสอฐาน
เฮ็ดมาแล้วสอทานก็เฮ็ดแล้ว
ขอไข่ขอไข่
ต่อไปนี้ก็สิเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ยังว่าสอเสีย
ยัง
เนี่ยแหม่มื้อวานเฮ็ดอยู่แต่ว่ามื้อนี้มันสอเสียเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันบ่มีเขียนเลยเนี่ย
อ๋อ เธอทำดินสอหาย
ค่ะ
ขอโทษ
ค่ะ
วันนี้ครูปึก